ดูดวงชาวราศีมีนหนึ่งไม้เท้าตกตำแหน่งดวงชะตาของท่าน ดวงชะตาของท่านกำลังจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้าเพราะฉะนั้นขอทำนายว่าในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ท่านจะมีเกณฑ์ชะตาแสงสว่างจุดเทียนตะเกียงติด ระบบมีอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์นับถึงเวลาแล้วที่ครอบครัวของท่านจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขศัตรูหมู่มารได้มาลายหายไปสิ้น จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินใจชะตาชีวิตใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่งสิบถ้วยทอง ผมจะมีโอกาสทองเข้ามาเยอะแยะมากมายจะทำให้ท่านนำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่ตัวท่าน จะมีการให้การแบ่งปันการแก้ไขการปรับปรุงตกตำแหน่งตาช่างต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะทำอะไรอย่าไปสนใจใครบางคนที่เข้ามาดูถูกเหยียดหยามหยามเหยียดในโชคชะตาของท่านถ้าท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำย่ำแย่รู้สึกต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันก็ต้องรีบพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายอารมณ์สองอารมณ์จะเกิดขึ้นในโชคชะตาใครบางคนที่เข้ามากลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีข้าพเจ้าไปทำอะไรให้คุณตั้งแต่ชาติปางก่อนหรือยังไงเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านอาจจะสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ตกตำแหน่งสองเหรียญในโชคชะตาเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบแล้วเราเข้าบ่งบอกว่าให้ท่านปิดหูปิดตาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นมาในโชคชะตาเราต้องอยู่ให้เป็นนะครับโลกนี้มันเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นโลกนี้มันโหดร้ายท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาให้ท่านมองมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นถึงแม้ปัญหาต่างๆจะเข้ามารุมเร้า มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวก็ผมไปทำอะไรให้คุณตั้งแต่ชาติปางก่อนหรือยังไงนะผมโชคชะตาของท่านถือดาบตั้งขึ้นตกตำแหน่งบริวารแปลว่าบริวารของท่านดื้อพอควรนะท่านต้องคอยปรับปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันบางคนตกตำแหน่งดวงนี้นะผมดวงนี้ไม่มีบริวารไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านต้องดูแลคนในโอวาทของท่าน นะคนในโอวาทของท่านจะตกตำแหน่งที่ดีคอยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาไม่ได้แปลว่าเขาจะดีกับไม่ดีกับท่านนะครับแต่ว่าในโชคชะตาท่านต้องดูแล และก็ต้องคอยปกปักคุ้มครองรักษาอย่างน้อยเขาจะดีหรือไม่ดีเขาก็ต้องเป็นผู้ที่จะคอย เป็นบริวารของท่าน นะผมในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งการปลดล็อกหัวใจเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องปลดล็อกหัวใจณเวลานี้ก่อน ปลดล็อกยังไงนะหมอท่านก็จะแนะนำให้ท่านปลดล็อกความยากลำบาก ปลดล็อกความยากจน ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ปลดล็อกเพราะว่ามีเงินหรือไม่มีเงินนะผมแค่ปลดล็อกตอนนี้นะผมถึงแม้ในกระเป๋าข้าพเจ้าจะไม่มีแม้แต่บาทเดียวเอาแต่ข้าพเจ้าปลดล็อกแล้วเงินไม่ใช่ที่ นะครับผมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะผมเดี๋ยวเราก็หาได้เงินมันอยู่ในอากาศ นะผมหยิบมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับลองตั้งจิตดำรงตนให้มั่นท่านจะเห็นทุกอย่างนะผมว่าเงินหาไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ยากแต่ว่าก็ไม่ง่ายนะผมแต่ว่าเราหยิบออกมาในอากาศมันมีให้เราหยิบ นะเพราะฉะนั้นท่านตั้งดำรงตนให้มั่นเดี๋ยวท่านจะได้รู้เองเพราะว่าท่านต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อน จงคิดไว้เลยว่าสิ่งต่างๆนะผมมันเอามาง่าย นะผมคิดอย่างนี้จะบอกว่าหลอกตัวเองก็ได้เอามาง่ายแต่ว่ามันคือการปลดล็อกหัวใจ นะผมไม่ว่าตามหลักวิทยาศาสตร์เขาก็คิดแบบนี้ ให้คุณปลดล็อกหัวใจ นะผมถ้าเป็นฝรั่งก็ปลดล็อกหัวใจสิ่งเหล่านี้มันไม่มีค่าสำหรับคุณ มันคือการสะกดจิตนั่นเอง นะผมเพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าเราเป็นสายหมอดูเราเป็นสายดูดวงพวกนี้เราก็จะเชื่อว่าเรื่องดวงชะตา นะผมเราสามารถปลดล็อกหัวใจของเราได้เงินมันไม่มีค่าเท่าไหร่หรอกแต่เราหาได้นะผมเราสะกดจิตตัวเองบอกว่าข้าพเจ้า นะผมไม่ต้องการใช้เงินเงินไม่มีค่าถ้าไม่มีค่าเมื่อไหร่คุณจะมีเงิน งงไหมครับถ้าไม่มีค่ามันจะมีเงินเพราะว่าอะไรมันไม่มีค่าเราไม่อยากใช้เราไม่อยากได้เราเบื่อทุกสิ่งทุกอย่างเราแค่เอาวางไว้อย่างนี้หามาเท่าไหร่ก็วางไว้อย่างนี้นะนั่นคือวิถีของคนมีเงิน ก็คือเงินมันไม่มีค่า นะผมใช้ไปมันถ้าคนคนที่คิดว่าเงินมีค่าเพราะอะไรเพราะว่าคนเอาไปจับจ่าย เอาไปซื้อซื้อรถเบนซ์เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาจอดเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าท่านทำวิถีการปลดล็อกของหัวใจ ครับดวงชะตาของท่านจะมีเหลือกินเหลือใช้เพราะมันไม่มีค่าก็ไม่ต้องใช้ครับผมก็กินมาม่าก็ได้กินเอาเท่าที่มีข้าวนะไม่มีข้าวกินก็กินข้าวโพดแทนไม่มีข้าวโพดกินก็กินมันต้มแทนครับอยู่ได้อย่างสบายครับ ในเมื่อโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งรื่นเริงสังสรรค์ท่านปลดล็อกหัวใจของท่านแล้ว นะผมดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการที่ท่านประดิษฐ์ประดอยริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆท่านต้องควรที่ต้องสังเกตในโชคชะตาด้วยอำนาจบารมีอันยิ่งใหญ่ของท่านจะตกตำแหน่ง The ความ The Lover ความรัก นะจะใช้ The The ความรักนะ นะผมเพราะฉะนั้น The ความรักจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านจะได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้คุยกับเพศตรงข้ามที่เจอคนที่ใช่ หัวใจมันจูนติดกัน มีอำนาจบุญบารมีวาสนามันคุยกันรู้เรื่องมันจูนติดกัน ถ้าท่านรู้สึกว่าข้าพเจ้ากับเขาเนี่ย จูนกันไม่ติด ท่านจงหนีห่างออกมาก็มันไม่ใช่อะแต่ว่าถ้าท่านคิดว่าเขากับคุณมันจูนติดกันฟังกันรู้เรื่องพูดกันเป็นปี่เป็นขลุ่ยมันฟังกันเข้ามาในโชคชะตาถ้าเป็นซินแสเขาบอกว่าสามประสานเองมันเป็นคู่ครองกัน นะผมเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่คู่ครองท่านอย่าไปฝืนแต่ถ้าใช่คู่ครองมันจูนติดกันแต่ว่าอย่ามาวัดกันตอนที่อยู่กันนานๆแล้วนะวัดกันแต่แค่ตอนเริ่มต้นแรกๆนะผมนะเพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตั้งมั่นคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งถ้วยเหรียญทอง นะผมท่านจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาแต่ปัญหาต่างๆเข้ามาประเด็นดังมีทุกคนแหละตกตำแหน่งแฮงแมนเนี่ย มีทุกคนแหละท่านจะไปคิดอะไรมากนะผมมันมีกันทุกคนปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ว่าท่านต้องรีบแก้ไขหรือปล่อยวางและปลดล็อกหัวใจของท่านนั่นเอง นะผมถ้าท่านมองโลกให้กว้างเขาเรียกว่าตกตำแหน่งดวงเทพ นะครับดวงเทพคือการฝืนดวงชะตาขัดดวงชะตาตัวเองบางคนก็ไปทางสายฮวงจุ้ย นะครับบางคนก็เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยก็ไปขัดดวงชะตาของเขา นะครับอาจารย์ฮวงจุ้ยเขาก็จะไปขัดดวงชะตาวางแบบแผนของเขา นะครับผมเชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างนี้แต่ว่ามันเป็นการที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันในโชคชะตาก็ไม่ได้ต่างกัน นะครับหมอดูก็เหมือนกันนะครับเปิดดวงชะตานะครับท่าน รับฟังการฟังดูดวงเนี่ยท่านก็ต้องเปิดดวงชะตาเช่นเดียวกันนะครับคำเปิดดวงชะตานั้นมีจริงนะครับผมเปิดดวงชะตาถ้าท่านทำจิตใจให้ตกต่ำเบี้ยดินถ้าไปถามหลวงพ่อที่ไหนก็ได้ นะครับหลวงพ่อก็จะบอกว่าเอ็งโยม ลำบากเลยนะรีบไปทำบุญ เพราะว่าอะไรนะครับจิตใจมันตกต่ำมันเศร้าสร้อยหงอยเหงาถ้าไปหาหมอวิจิตวิทยาหมอจิตวิทยาบอก ท่านจงมีรับพลังเปิดพลังสะกดจิตท่านอีก นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้ามาถามหมอดูหมอซันหมอซันก็จะบอกเปิดดวงชะตา ถ้าท่านเปิดดวงชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเปิดดวงชะตาไม่ได้แปลว่าเปิดแล้วให้ให้มีเงิน แต่ว่าเปิดคิดว่าเงินมันไม่มีค่าสำหรับท่านแต่ว่าท่านต้องทำไปเรื่อยๆทำไปเพื่อความสนุกสนานใช้ชีวิตอย่าง นะผมเรียบง่ายสบายๆและดวงสิ่งเหล่านั้นมันจะเข้ามาแปลกนะครับถ้าเราไม่สนใจมันมันจะเข้ามาถ้าเราสนใจมันมากมันจะย่ำแย่เพราะฉะนั้นท่านต้องเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาแบบนี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมาย แล้วถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูหมอซันได้ให้หัวใจหมอซันได้ครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง นะครับสำคัญนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าไม่กระดิ่งอย่าพิมพ์มาหาหมอซันอีกหมอซันหนูหาช่องอาจารย์ไม่เจอ กดกระดิ่งไว้มันจะหมอคลิปหมอซันจะเด้งมาอยู่หน้าช่องของท่านตลอดเวลา ครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ